คัมภีร์เต้าเต๋อจิง ท่านเหล่าจื่อรจนา บทที่สี่ เต้าชง เต้าชงจางตี้ซื่อ เต้าชง而用之，化不盈。渊熙是万物之中，错其锐，假其分，和其光，同其尘，战其事化存，无不知谁之子，象地之先。ความหมาย สภาวะเดิมแห่งธรรม แม้ว่าจะเหมือนกับห้วงอวกาศที่เวิ้งว้าง แต่สามารถก่อเกิดพลังงาน ให้แก่สรรพสิ่งได้ฉายอย่างไม่หมดสิ้น ความลึกล้ำและยิ่งใหญ่นี้ ไม่ใช่ว่าเป็นรากเหง้าของสรรพสิ่งหรอกหรือ ดังนั้น สภาวะเดิมแห่งธรรมจึงเป็นความว่างที่มีอยู่ไปทั่ว จะไม่เปล่งปรากฏความโดดเด่นออกมา นี่ก็คือการไม่ชิงดีชิงเด่นเอาชนะ และการไม่แข่งแย่งกับสรรพสิ่งนั้น ก็เหมือนกับจิตใจที่กว้างขวาง สามารถคลี่คลายความวุ่นวายได้ ไม่ว่าจะอยู่ในที่สว่างหรือที่มืด ที่สะอาดหรือที่มีฝุ่นละออง ล้วนมีธรรมะดำรงอยู่ จะเห็นได้ว่าการสำแดงศักยภาพของธรรมะนั้น กว้างใหญ่ไพศาล ผันเปลี่ยนอย่างไม่มีที่สิ้นสุด มิน่าเล่าผู้คนทั้งหลายจึงไม่อาจสังเกตเห็นร่องรอยได้ พูดได้แต่เพียงว่าดูคล้ายกับดำรงอยู่ ในเมื่อสภาวะเดิมแห่งธรรม มหัศจรรย์เช่นนี้ แม้จะอยู่ท่ามกลางฟ้าดิน ก็ไร้ร่องรอยที่จะหาเจอได้ จึงไม่รู้ความเป็นมา แต่น่าจะดำรงอยู่ก่อนที่ฟ้าดินก่อเกิดด้วยซ้ำเต้าชงจางตี้อูบทที่ห้าโสจง天地不仁，以万物为刍狗；圣人不仁，以百姓为刍狗。天地之间，其有橐月乎？虚而不虚，当而欲出，多言数穷，不如所终。ความหมาย ฟ้าดินไม่เมตตาปราณีจริงๆหรือ เหตุใดจึงเห็นสรรพสิ่ง เฉกเช่นหุ่นฟางสุนัข ที่ใช้เซ่นไหว้เช่นนั้น เมื่อใช้เสร็จก็ทิ้งไป พระอริยะไม่เมตตาปราณีจริงๆหรือ เหตุใดจึงเห็นประชาราษฎร์เป็นดั่งหุ่นฟางสุนัขที่ใช้เซ่นไหว้เช่นนั้น เมื่อใช้เสร็จแล้วก็ทิ้งไป แท้ที่จริงแล้วฟ้าดินบ่มเพาะและหล่อเลี้ยงสรรพสิ่งอย่างทั่วถึงทั้งหมด ความรักอันยิ่งใหญ่ของพระอริยะก็ปกแผ่ไปทั่วทั้งหมดเช่นกัน ไม่มีจิตใจที่คับแคบลำเอียง และความคิดที่แบ่งแยกแม้แต่น้อย ด้วยเหตุนี้ความเสื่อมสลายของสรรพสิ่ง ล้วนเป็นไปตามชะตากรรมของตัวสรรพสิ่งนั่นเอง เช่นนี้แล้วจะกล่าวโทษฟ้าดิน หรือพระอริยะว่าไม่เมตตาปราณีได้อย่างไร แท้ที่จริงแล้วทั้งหมดนี้ล้วนมาจากการกระทำของตนเองทั้งสิ้น จึงชักนำให้เกิดโชคเคราะห์ที่ดีหรือร้ายตามเหตุต้นผลกรรม ดังนั้นจึงกล่าวว่าท่ามกลางฟ้าดินนี้ก็เหมือนกับหีบลม ถ้าไม่มีใครไปขยับก็จะนิ่งสงบไม่มีปฏิกิริยา แต่ทว่าคุณสมบัติที่ทำให้เกิดลมนั้นไม่เปลี่ยนแปลง หากมีใครไปชักสูบ ก็จะเกิดลมออกมาเอง ฟ้าดินและจิตใจพระอริยะนั้น ก็เป็นเช่นนี้ ไร้การปรุงแต่ง แต่ว่าสมัยนี้ความคิดของคนบางคนไม่เอนซ้ายก็เอียงขวา ไม่อาจดำรงอยู่ในทางสายกลาง มักจะคิดว่าตนเองฉลาด ตัดสินใจโดยพลการ ยึดติดในความคิดเห็นของตนเอง ไม่อ่อนอ่อนยอมให้กัน การกระทำเช่นนี้ ไม่ใช่เป็นคนฉลาด ที่ถูกความฉลาดถ่วงรั้งหรอกหรือ ดังนั้น การกระทำที่เลยเถิดเหล่านี้ ยังมิสู้ประคองรักษาหลักธรรมความเป็นกลางและความสมานกลมกลืน กูเฉินจางตี้ลิ่วบทที่หกกูเฉิน กูเฉิน不死，是谓玄牝，玄牝之门，是谓天地。古神是谓天地根，绵绵若存，用之不尽。ความหมาย ฟ้าดินมีองค์แท้ที่ไร้รูปลักษณ์ กายของคนเราก็มีเช่นกัน นั่นคือจิตญาณ ณ เบื้องหน้าซึ่งเป็นหนึ่งจุดชี้จากพระวิสุทธิอาจารย์ องค์แท้ในที่นี้ขอเรียกว่าเป็นมารดาของสรรพสิ่ง มารดาของสรรพสิ่ง อันเป็นความว่างที่อัศจรรย์ ถึงแม้ว่าจะไร้ร่องรอยให้แสวงหา แต่ทว่าฟ้าดินและสรรพสิ่ง ซึ่งก่อเกิดพลังงานให้แก่สรรพสิ่ง ได้ใช้อย่างไม่หมดสิ้น ในที่นี้ถ้าพูดถึงตัวมนุษย์เรา มารดาของสรรพสิ่ง เปรียบได้กับจุดยานทวาร ความอัศจรรย์เช่นนี้ มิใช่ว่าเพิ่งจะมี แต่ไหนแต่ไรมาก็มีอยู่แล้ว บทที่เจ็ด อูซือ อูซือจางตี้ชี天长地久，天地所以能长且久者，以其无自生，故能长生。是以圣人后其身而身先，外其身而生存，非以其无私也，故能长其私。แต่ไหนแต่ไรมาฟ้าก็ยังคงเป็นฟ้า ดินก็ยังคงเป็นดิน ด้วยเหตุใดฟ้าดินจึงดำรงอยู่ได้ยาวนานเช่นนี้ เป็นเพราะไม่ได้ก่อเกิดและหล่อเลี้ยงเพื่อตัวเอง แต่ก่อเกิดและหล่อเลี้ยงสรรพสิ่ง ไม่ใช่เพื่อตนเอง แต่เพื่อผู้อื่น จึงดำรงอยู่ได้ยาวนาน ด้วยเหตุนี้ เมื่อพระอริยะเข้าใจในหลักธรรมนี้แล้ว ก็เจริญรอยตามฟ้าดิน โดยให้ความสำคัญกับเรื่องของผู้อื่นก่อน เรื่องของตนเองเอาไว้ทีหลัง คุณธรรมบารมีจึงเหนือกว่าผู้อื่น การไร้อัตตาไม่เห็นแก่ตัว ไม่ห่วงตนเองเช่นนี้ จิตญาณจึงดำรงอยู่ชั่วนิจนิรันดร์ เนื่องจากพระอริยะไร้ความเห็นแก่ตัว จึงมีความสูงส่ง และเมื่อละกายสังขารไปแล้ว จิตญาณก็จะล่วงพ้นจากไตรภูมิได้ตลอดกาล ไม่ต้องมารับทุกข์จากการเวียนว่ายในภูมิวิถีหกอีกต่อไป ยังได้รับการเคารพเทิดทูนจากอนุชนรุ่นหลัง นี่เป็นการไร้ความเห็นแก่ตัว จึงได้รับประโยชน์อันดีงาม ยั่วสุยจางตี้ปาบทที่แปด ยั่วสุย上善若水，水善利万物而不争，处众人之所恶，故几于道，居善地，心善渊，与善人，言善信，正善治，事善能，动善时，夫唯不争，故无忧。
ความหมาย คุณธรรมอันสูงสุดดุจดั่งน้ำ เป็นเพราะน้ำเอื้อประโยชน์แก่สรรพสิ่งทั้งหลาย ไม่ไปแย่งชิงชื่อเสียงผลประโยชน์ ผลงานและความยิ่งใหญ่ อยู่ในที่ต่ำที่ไม่มีใครอยากจะอยู่ การกระทำเช่นนี้ใกล้เคียงกับธรรมะที่สุด น้ำไม่ว่าจะอยู่แห่งหนใด ล้วนสามารถดำรงอยู่ได้อย่างสุขสงบ รักษาความบริสุทธิ์ได้ดังเดิม คุณธรรมอันดีงามของน้ำ ลึกล้ำอย่างยิ่งไม่อาจคาดคะเนได้ เพราะว่าน้ำนิ่งสงบลุ่มลึก และสมานเข้ากับสรรพสิ่งได้ การอุทิศให้ทั้งหมด นั้นล้วนออกมาจากจิตที่รักและเมตตา น้ำนั้นไร้วาจา แต่ว่าวาจาที่ไร้การพูดจึงเป็นวาจาจากใจจริง และเป็นสัจจะวาจาอย่างเช่น น้ำขึ้นน้ำลงก็เป็นไปตามเวลา นี่คือสัจจะวาจาของน้ำ น้ำให้ความชุ่มชุ่มชื้นแก่สรรพสิ่ง เหมือนกับการบริหารปกครองบ้านเมือง เมื่อเจอกับความร้อนก็ระเหยแล้วตกลงมาเป็นฝน หรือเป็นน้ำค้าง ส่วนที่เหลือก็จะไหลลงสู่แม่น้ำ ปรากฏการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นอย่างไม่หยุดยั้ง นี่เป็นการแสดงให้เห็นถึงการบริหารและปกครองบ้านเมืองที่ดีไม่ใช่หรือ ในด้านของการดำเนินงานนั้น ยังสามารถสำแดงศักยภาพได้อย่างเต็มที่อย่างเช่น การพายเรือ ล่องแพ ปรุงอาหาร ซักผ้า น้ำล้วนมีบทบาททั้งสิ้น ในด้านการเคลื่อนไหวก็เป็นไปตามธรรมชาติ อย่างเช่น เมื่อไหลลงสู่พื้นที่ที่มีลักษณะกลม น้ำก็จะมีลักษณะกลม ไหลลงสู่พื้นที่ที่เป็นสี่เหลี่ยม น้ำก็จะมีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยม เมื่อท้องฟ้ามืดครึ้ม รวมกันหนาแน่นก็จะกลายเป็นฝนตกลงมา เมื่อท้องฟ้าปลอดโปร่ง น้ำก็จะระเหยเป็นไอลอยขึ้นไป หากคนเราสามารถเป็นเหมือนน้ำได้ ทำอะไรไม่ผิดต่อกาลเวลา ไม่ผิดทำนองคลองธรรม ไม่ประพฤติเหลวไหล ไม่พูดจาโกหก ก็จะคืนสู่จิตเดิม มีคุณธรรมอันดีงาม เพียบพร้อมสมบูรณ์ โดยเฉพาะน้ำนั้น ไม่ไปแข่งแย่งกับใคร จึงไม่มีใครไปแข่งแย่งกับน้ำ นี่แสดงให้เห็นถึงความสมานฉันท์ ดังนั้นหากคนเราเอาตามอย่างคุณธรรม และความสมานฉันท์ของน้ำได้ ก็จะไม่เกิดความผิดพลาด และการโทษกล่าวขึ้น ฉืออิงจางตี้จิวบทที่เก้าฉืออิง 取而盈之，不如其已；水而锐之，不可长保。金玉满堂，莫之能守；富贵而骄，自遗其咎。功成名遂，身退天之道。ความหมาย หลักธรรมของความเป็นมนุษย์นั้น ควรรู้จักกาลเทศะ ไม่ว่าเรื่องอะไรก็ให้พอเหมาะพอควร อย่าคุยโวโอ้อวด เป็นเพราะคนที่โอ้อวดหยิ่งยโสนั้น เปรียบเหมือนกับน้ำที่เอ่อล้นออกมา มักจะได้ไม่คุ้มเสีย มิสู้ปล่อยวางจิตใจที่โอ้อวดหยิ่งยโสลง จะทำให้ตนเองสุขสงบร่มเย็น คนที่อวดดีว่าตนฉลาดหลักแหลม แล้วยังชอบแสดงความโดดเด่นออกมา จะถูกคนอื่นอิจฉาและกีดกัน จึงไม่ได้รับการสนับสนุน และเป็นที่ชื่นชอบของใครๆ ทองกับหยกถึงแม้เป็นสิ่งที่ล้ำค่า แต่ก็ยังเป็นสิ่งของนอกกาย ด้วยเหตุนี้ ต่อให้เป็นเศรษฐีมีเงินทองเต็มบ้าน เมื่อตายไปก็ไม่ใช่ของตนเองแล้ว หากผู้บำเพ็ญรู้จักสำแดงจิตญาณ อันเป็นสิ่งล้ำค่าในกายตนออกมา ตลอดเวลาไม่ละห่างจากจิตญาณนี้ ก็จะนำมาใช้ได้อย่างไม่หมดไม่สิ้น ผู้ที่เป็นเศรษฐีหากไม่เย่อหยิ่ง คนทั้งหลายก็จะเข้าหาด้วยจิตใจที่อ่อนน้อม มีสัมมาคารวะ หากหลงติดอยู่กับความร่ำรวย และยังเย่อหยิ่งยโสอีก จะทำให้คนอื่นเขานินทาและอิจฉาได้ และเป็นการเริ่มหาภัยใส่ตัว ดังนั้นเมื่อผลงานอันยิ่งใหญ่สำเร็จ หรือมีชื่อเสียงเลื่องลือแล้ว ถ้ารู้จักถอนตัวออกมา ก็จะสอดคล้องกับหลักธรรมฟ้าได้ บทที่สิบ 玄德玄德章第十。在营破暴衣，能无礼乎？专气致柔，能婴儿乎？地处玄览，能处师乎？爱民治国，能无为乎？天门开合，能为时乎？明白事达，能无知乎？生之视之，生而不有，为而不恃，长而不宰，是谓玄德。
ความหมาย การบำเพ็ญธรรมจะว่าง่ายก็ง่าย จะว่ายากก็ยาก เป็นเพราะเมื่อจิตใจกระเจิดกระเจิง จิตจึงมิอาจเป็นนายได้ ทำให้วิญญาณธาตุกับพลังธาตุแยกจากกัน เช่นนี้แล้วผู้บำเพ็ญธรรมจะประคองรักษาจิตใจไม่ให้เตลิดออกไปข้างนอก ความคิดมิให้สับสนได้ไหม ผู้บำเพ็ญธรรมสามารถรักษาปฐมพลังแห่ง ฟ้าปางก่อนให้เหมือนกับเด็กทารกที่มีจิตญาณอันบริสุทธิ์อ่อนโยนได้ไหม ผู้บำเพ็ญธรรมสามารถขจัดความโลภและยึดติดช้าล้างจิตใจให้สะอาดจนกระทั่งบริสุทธิ์ไร้มลทินได้ไหม ผู้บำเพ็ญ ในยามที่บริหารปกครองบ้านเมือง รักชาติรักเผ่าพันธุ์จะสามารถประคองจิตที่มีความรักที่ยิ่งใหญ่อันบริสุทธิ์เป็นธรรมชาติไร้การปรุงแต่งได้ไหม ในยามที่จิตใจของผู้บำเพ็ญธรรม บังเกิดความยินดีโกรธโศกสุข ยังคงให้จิตเป็นนายดำรงความอ่อนโยนละมุมละม่อมไว้อยู่เสมอได้ไหม หลังจากที่ผู้บำเพ็ญธรรมเข้าใจอย่างถ่องแท้ในเรื่องราวต่างๆแล้วยังไม่ทะนงตนว่าฉลาด อีกทั้งยังสามารถประคองรักษาสภาวะที่ไร้การยึดติดในสิ่งที่ได้เห็นและได้ยิน และหลายความอยากได้ไหม หลักธรรมข้างต้นเหล่านี้แท้ที่จริงแล้วล้วนต้องการให้ผู้บำเพ็ญธรรมเจริญรอยตามจิตใจของฟ้าดิน ขึ้นสู่จิตญาณเดิมเป็นเพราะว่า ฟ้าดิน นั้นแม้ว่าจะก่อเกิดและหล่อเลี้ยงสรรพสิ่ง แต่ก็ไม่ถือว่าเป็นของตนเองไม่เพียงแค่นี้ยังไม่ถือว่าเป็นความสามารถของตนเอง อีกทั้งยังไม่คิดว่าตนเองเป็นเจ้านายการกระทำของฟ้าดินเช่นนี้จึงเรียกได้ว่าเป็นคุณธรรมที่ลึกล้ำยิ่งใหญ่สูงส่งที่สุดยากจะหาคำใดมาเปรียบเปยได้ ซีจงจางตี้สืออี บทที่สิบเอ็ดซีจง三十伏共一股，当其无，有之之用，言之以为器；当其无，有器之用，招呼有以为事；当其无，有事之用，故有之以为利，无之以为用。ความหมาย ล้อรถสมัยโบราณจะมีซี่ไม้สามสิบซี่ เสียบกับดุมล้อและดุมล้อมีช่องว่างตรงกลางให้หมุนได้ รถคันนี้จึงสามารถใช้ประโยชน์ได้ การผลิตพยาภาชนะ ก็จะต้องให้ภาชนะภายในมีเนื้อที่ว่าง จึงจะบรรจุของได้ การสร้างบ้านเรือนต้องมีประตูหน้าต่าง ภายในต้องมีพื้นที่ว่าง จึงจะเข้าไปอยู่อาศัยได้ ดังนั้นจึงกล่าวได้ว่า สิ่งของที่มีรูปลักษณ์มีไว้ให้ใช้เพื่ออำนวยความสะดวก ช่องว่างที่ไร้รูปลักษณ์นั้น จึงเป็นเนื้อที่ในการใช้สอย ดังเช่นระหว่างฟ้ากับดินก็มีความว่าง จึงทำให้สรรพสิ่งเคลื่อนไหวไปมาได้ มิเช่นนั้นแล้วจะไม่มีเนื้อที่ให้ใช้สอย ให้ก่อเกิดและเจริญเติบโตได้ ด้วยเหตุนี้ กายสังขารของคนมีไว้ให้จิตญาณใช้ แต่การขับเคลื่อนอันแท้จริงนั้น กลับอยู่ที่จิตญาณอันเป็นความว่างดวงนี้为父章第十二บทสิบสอง为父无色令人目盲，无音令人耳聋，无味令人口爽，驰骋田猎令人心发狂，难得之患令人心烦，是以圣人为父不为母，故事必须实。ความหมายการแสวงหารูปลักษณ์ภายนอกนั้น ทำให้ความวิสุทธิสงบ สว่างไสว ภายในจิตญาณสูญเสียไปอย่างเช่นแสงสีเสียง สิ่งของและผลประโยชน์ซึ่งเป็นของนอกกายเมื่อตาไปกระทบกับสิ่งเหล่านั้น จิตใจก็จะกระเจิดกระเจิงเตลิดออกไปทำให้จิตญาณลุ่มหลงชอบฟังเสียงไพเราะสนอหู จะทำให้จิตญาณถูกถูกบดบัง เสียงแห่งพระธรรมยากที่จะฟังให้เข้าถึงจิตได้นี่ไม่นับว่าเป็นหูหนวกหรอกหรือ เมื่อคนเราโลภแสวงหาความอร่อยของรสชาติต่างๆในอาหาร ก็จะถูกรสชาตินั้นพาให้ลุ่มหลงไปทำให้จิตญาณกระเจิดกระเจิงและไม่รู้ว่าในความจืดนั้นก็มีรสชาติของมันอยู่ ดังที่บรมครูของสื่อกล่าวว่ากินอยู่อย่างเรียบง่ายก็มีความสุขแล้ว นี่ก็คือรสชาติที่แท้จริงถ้าคนเราอยู่ว่างๆไม่ทำอะไรทุกวันเอาแต่ขี่ม้าล่าสัตว์ ทำให้เกิดความฮึกเหิมบ้าคลั่ง กายใจไม่สงบผู้มีสิ่งของล้ำค่ามักจะไปไหนมาไหนอย่างไม่สบายใจ ผู้ที่มุ่งแสวงหาแต่ความฟุ้งเฟ้อหรูหรา มักจะไม่รักเกียรติศักดิ์ศรีของตนเอง จนทำให้เสียชื่อเสียงเสียผู้เสียคน เพราะพระอริยะรู้ถึงโทษภัยของกิเลสแห่งวัตถุ แล้วจึงไม่ดิ้นรนแสวงหาความสุข จากวัตถุจิตหนึ่งใจเดียวบ่มเพาะจิตให้อิ่มเอิบอยู่เสมอ ไม่เป็นเพราะวัตถุภายนอกแล้วทำให้จิตใจสับสนวุ่นวาย ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ พบกันคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ